กินไปแล้วตอนนี้ครับแล้ว4 7 18เรียบร้อยครับ
แบบนี้โดนถวายแหวนไหมดึงจังหวะก่อนทำให้เห็นเอาสวนหายเลยครับไดเซลถูกจอดซะงั้นยิงมาก่อนลูกลงไปหนึ่งอัศวรรณเอ็น
เนฟวันครับสเปรย์มาเรียบร้อยครับเป็นหน้าของ
ตีจากหลายทางเหมือนกัน
มีพีคตายมาจังหวะนี้ได้หนึ่งดับช็อตไปหนึ่งเกือบไปเหมือนกันนะจังหวะนี้
ไอ้กระล็อตคนเดียวเห็นตัวมันโผล่มาจังหวะลงเนินอีสนใจ2คันแล้ว อยากจะซื้อสักคันไหมล่ะได้ยิงก่อนรถสะบัดสะบัดคนสะบัดไม่ยิง
แต่แนวคนสุดท้ายพีคจังหวะหนึ่ง
รถเมย์เล่นยากเลยครับต้องผ่านรถได้มากที่สุดยิงจากด้านบนมาแล้ว
ดาวไปเหมือนกันจังหวะนี้ต่อเนื่องมาลาเต้นับ
เขาข้ามเนินเข้ามาลำพูต้องค้ำคูณ3 AUG กดมา1น็อกได้พอดีค้ำตัว2ติดเฮดช็อต
สายฟ้าพิโรดแล้วระเบิดมาย่อยๆเรียบไม่รออะไรครับผมวันนี้ใกล้เคียงแลลี่แลลี่แลเหลียวเรียบร้อยหรือปาบาซึเกอร์โดนของริวไปเหมือนกันครับตรงนี้คนท้ายเรียบร้อยแรลี่ครับ
ฮะ อีกคนอาจจะไวกว่านี้ครับเห็นสปีดี้เอาไซด์ยิงมาครับมาได้ครับเข้ามาได้แล้วนะครับเอ้ยแต่ทีดี้อยู่ด้านบนด่าน
ไหลมาจังหวะนี้โอ้ยทีเดียวอีกหนึ่งครับผมวันนี้เหลืออัพเฉินคนเดียวครับโอ้โหไม่ดีแล้วไหลมาโอ้ย
โอเค
และไหลมาจังหวะนี้สำคัญล่วงรถเลยครับแฮมครับตรงนี้แต่หน้าของทีดี้ครับจากลอยอีสปอร์ตอินโดตัวตึงครับผมแคนครับไหลมาจังหวะนุชจะระเบิดหรือเปล่าไหลมาสโมกป๊อปไว้ก่อนเรียบร้อยป่าสองมามันแอ่งลงมาสโลปลูกนี้แหละโอ้โหไหลมาเรียบร้อยเอาจินบอดครับผมปิดงานลอยอีสปอร์ตนะครับเฟสที่5ครับไหลเข้ามาชนบ้านอีกหนึ่งทีมาเอลตัดสินใจมาหายกาวอยู่หนึ่งมาแล้วโดน
โอ้โห เฮิร์ต โอ้โห ฮะ อ้าวมีบังเกอร์บังให้อยู่กับ Emergency ครับ
อีกลูก
ครับ
น็อก
เดินขยับถอยหลังลงมาก็ทัศนะบัลล้อมจับเอาไว้หนึ่งทัศนะรีบซ้ำหมดจากเกม
เซซึนะเนี่ยสำคัญมากครับโอ้โหเป็นเคิร์ดครับโอ้โห
ฮะ อ๋อเคิร์ด ชีวิตเอาไว้คันที่สองมากัดจะบัคคอนเทนบัคเคิลเข้าล้อมจับมาก่อนพยายามจะซ้ำแต่กินเลียน104คิดที่บิดเสียหลุมนี้ครับ
นี่ ทีมเดียวที่โซเฟียถ่ายไว้ครับ
ครับผม
ธนวัฒน์พีเอสแท็กม่วงเหมือนกันจังหวะนี้ไหลมาระเบิดเรียบนอกเข้ามาแจมไฟกันจังหวะนี้ไล่เอามาเจกซี่ซ้ำก่อนหนึ่งธนาของเมทัลดีครับไหลตายไปโดนแฟดใส่หน้ามาจังหวะนี้ขึ้นมาแล้ว2แฟดมาเอส6 8 6สเปย์มาต่อเนื่องเอาแทนบินได้ก่อนหนึ่งสุดท้ายเรียบร้อยทามมิ่งไม่ดีครับเป็นทางของเอสคิกเสือวายของแท้ไหลมาโอ้โหยิงลงพื้นนะแหมเขาที่แข้งเข้าที่หน้าแข้งกันเรียบร้อย
โอ้โห ยิงตัวใกล้มาตัวไกลก็มีขอยิงใกล้ให้มันจบๆกันไปแต่ฮอยอาร์ยังได้อยู่ครับน็อกแรรี่แปะเนินตรงนี้ชัดเจนครับมีเตอร์แน่นอนแต่ขอมุมนี้ดับเบิลก่อนที่ดีน็อกลาเต้ไปแฮปปี้น็อกสเมลมากันแซมแมนน็อกที่ดีแซมแมนต้องเอาชีวิตรอดในห้องเล็กเรียบร้อยประตูมันหนีบรออีสปอร์ตจบ11
ไหลเข้ามาจังหวะนี้ชนสำคัญนะมาเล่นในห้องน้ำของข้าเอาระเบิดหรือเปล่าข้างหลังเมื่อกี้นี้ยังไง โอ้โห ปอเชสครับเซตระเบิดใส่ไปแล้ว
โอ้ย
2K ออกมาตัดทางของโอทูโดดลงมาหาทางของลาเต้มาได้ไปก่อนหนึ่งทางของเอสแทนบิด
เวลาเต้ แต่ว่าเมอร์ซีนารีเดททอยมาเดททอยจริงๆครับได้มาหนึ่งครับจังหวะการยิงสี่ข้างมาเก็บ
แล้วยูนิตี้บราเดอร์ไปก่อนหนึ่งตรงนี้ระเบิดหย่อนมาสเปนลากยาวลากยาวมาไหลเข้ามาเรียบร้อยเป็นติงตามไป
เฮ้ย โอ้ยิงฟรีลากมาสองของน้ำครับเฮ้ยเดี๋ยวโอบัตมาเฮ้ยมาทิปตรงๆเลยเหรอสองเข้ามาแล้วรถอัดไปเต็มๆครับเจฟโอ้โหทำเอาหัวเจ็ดน็อกลงไป
นี้เราก็เดินโอทู ทำมาเรียบร้
เรียบร้อย Take me please.
อยเทคมีพี โอ้โหสวยงามของพวกนี้